น้องอูงัดปลาแล้วครับ ไหนปลามายัง เยอะมาเยอะมา ดึงขึ้นมา อุ้ยปลาใหญ่คิดตักลูก คิดคิดตักลูก
ตัก เร็ว
เร็ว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 
เร็ว ตายไฟใหญ่
เร็วเร็วคิด
เร็วเร็ว อ่า อ่า อ่า
ดูน้องอูอัดปลาใหญ่ครับ
อ่า
เรือดำน้ำมาแล้ว
เรือดำน้ำครับ
ตายเร็วเร็ว
เยอะเยอะไว้ลูกเยอะไว้ เยอะไว้ดึงมานี่
เดี๋ยวมันหลุด
เยอะเยอะ
เออ
คิดคิดถึงฝั่งแล้ว
เออ
งัดขึ้น
เออ
ดูครับน้องอูงัดแล้วครับ
เอาเลย เออ ปากกาลำ เอาเล
โอ้โห
ย
สำเร็จแล้วครับโอ้โห
เออ
ฝีมือน้องอูครับ
ยอดนะแตะมือนะ
ฝีมือล้วนๆโย่โห
ยอดถือปลาโชว์หน่อยลูก
สุดยอดครับ
โอ้ยปากกาดำ
โชว์นะครับ
อุ้ย
ยอด
นี่ถืออย่างเงี้ย
ถึงนี่
อย่าง
ถืออย่างเงี้ย
เออ
ที่คิดจริงๆด้วย
จับจับตรงนี้ลูกจับนี้เออ
เออ สุดยอดเหรอ
น้าเข้าไปหมานทันที
นี่ครับฝีมือน้องอูครับ
แน่นอนจริง
อ่าครับนี่ครับผลงานตัวแรกของวันนี้
เฮ้ยงัดมันมากเลย
จากอูฟิชชิ่งครับ จบเพียงเท่านี้ครับ ปลาอะไรครับงัดแล้วงัดแล้ว กอไผ่กอไผ่แล้ว
นี่หนักวะ โดเปล่าวะ กาดำแน่นอนเลย
ตัก
กดยักกดยัก
โอ้โห กดคังครับ
กดครั้งแล้ว
<laughs> กดเหลืองใหญ่
โอ้ ได้กับข้าวแล้ว
โอ้กดเหลืองใหญ่
ยอด
สุดยอด
เดี๋ยว
เฮ้ยกิโล
เหยื่อจะน็อตแน่นอนวะ
เป็นโลเลย